บ้าเปล่า You fucking idiot, you fucking stupid, you know what I mean? Fuck off, right? จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกันมึงอยากรู้ไหมว่ากูเป็นใครไอ้เหี้ยกูไม่บอก ผมจะพัวพันอยู่กับนมนี่แหละครับชีวิตผมเนี่ยฮะ พัวพันอยู่กับนมพัวพันอยู่กับอะไรพวกนี้แหละครับเพราะเป็นคนชอบดื่มนม เพราะฉะนั้น อ้าว ตะเกียบมันร่วงได้ไงหรือว่ายังไงง่วงนอนเหรอ ง่วงนอนเหรอง่วงนอนมันไม่ไปนอนอ่ะ เพราะอยากได้ Guinness Book อ่ะ World Record ไม่มีกินช่างมัน อยากจนคนแค้นช่างมันนอนที่ไหนก็นอนได้ แต่ขออย่าให้นอนใกล้คนหลายใจก็พอ <laughs> กูนี่ไงสัส หักบุมซะงั้นดู กูหลอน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 หลอนหลอนกูถอดเสื้อหน่อยนึงนะมึงอย่าว่ากูนะเว้ยกูหลอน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 กระเทียมภาษาอังกฤษเรียกว่า garlic garlic เห็นไหมครับ garlic แปลว่ากระเทียม ถ้าการีแปลว่ากะหรี่นะครับ มึงจะมาถามกวนส้นตีนทำเพี้ยอะไรใส่เสื้อแดงไม่ใช่เป็นของไอ้สีของไอ้ทักษิณ เสื้อแดงคือสีของพระเจ้าตากคือสีของประเทศชาติ ไอ้เหี้ยนั่งพับเพียบกราบส้นตีนกูซะไอ้สัตว์ ทะลึ่งนะพวกมึงโง่ มึงอยู่ในกะลาอยู่มึงไม่ได้ออกไปไหนสักทีประเทศชาติมึงถึง ประเทศชาติไม่ใช่ประเทศชาติมึงประเทศชาติพวกเราถึงเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็น เนยนะครับเป็น butter หรือเรียกว่าโชติกาก็ได้นะฮะ โทรมาแล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไง
กูไม่ได้เป็นที่รักมึงแล้วมึงจะเรียกกูที่รักทำไมล่ะ เดี๋ยวก่อนนี่เธอ สินถือดาบข้างไหนกูขอตอบว่าถือดาบข้างวงเวียนใหญ่ไอสัตว์ มีใครไม่รู้บ้าง ฮะไอ้ยัดแค่ ไอ้ควยกระดอ Oh my God, I don't know how to say, you know, fuck this is man, you motherfucker. ไอ้บักวอก ไอ้บักจาดเหง้า เจ็ดแม่หัวดอ บักควยหมาสี่แม่มึง บักเหี้ย ไอ้เหี้ยแม่ ไอ้หัวดอ ไอ้ควยถอก หมาสี่แม่มึง บักบุญ บักหัวควย บักผากไล่ข้อแดกดากมึงเอ้ย บักจาดเหง้า บักวอก บักจาดเหง้า บักหนามตำ บักหนามตำ บักรถชนแม่มึง คือแม่งอินมากอะ มึงเข้าใจไหมสัส Hey, what's up? What happened? Shut the fuck up. All right. Hey. Shut up. Ow! What happened?